ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนการเชื่อมต่อบลูทูธของเจ้า Suzuki Swift GLX นะคะกับโทรศัพท์ที่เป็น Android ขั้นตอนจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นที่1นะคะ ลูกค้าต้องไปที่ตั้งค่าค่ะ เปิดบลูทูธ พอเปิดเสร็จแล้วนะคะ ให้ดูที่พวงมาลัยค่ะ จะมีสัญลักษณ์บลูทูธอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้ากดตรงนี้ได้เลยค่ะ พอกดเสร็จแล้วหน้าจอทางด้านนี้จะขึ้นนี้นะคะ Bluetooth Setup แล้วลูกค้ากดย้ำที่ปุ่มซ้ายมือด้านนี้ 2 มันจะขึ้น Pairing นะคะ หมายถึงการค้นหา ชื่อของบลูทูธที่เราต้องค้นหาเจอคือ Car Audio ค่ะ Password Key คือ 0000 แล้วนี่นะคะ เห็นไหมเราเจอกันแล้วเห็นไหมคะ Car Audio เสร็จแล้วเรากดเชื่อมต่อค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือการใช้งานอยู่การเชื่อมต่อของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เรามาลองเปิดเพลงกันว่ามันจะใช้งานได้ไหม ไปที่ YouTube นะคะ ลูกค้า เราเลือกเพลงแดนซ์กันก่อนเลยแล้วกันเนาะ กดตรงนี้ค่ะ กด play นี่นะคะ ลูกค้าสามารถเปิดเพลงจากตรงนี้เลย เรียบร้อยนะคะ อันนี้สำหรับขั้นตอนนะคะ ในการเชื่อมต่อเจ้าบลูทูธของ Android กับ Swift GLX นะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูการเชื่อมต่อบลูทูธของเจ้า Swift GLX กับโทรศัพท์ที่เป็น iPhone กันบ้างนะคะ เริ่มต้นกันเลย ไปที่บลูทูธค่ะ กดเปิดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไปที่พวงมาลัยสัญลักษณ์บลูทูธตรงนี้ หน้าจอนะคะจะขึ้นเป็น Bluetooth Setup เหมือนกัน กดปุ่มย้ำทางซ้าย 2 ครั้งค่ะ ขึ้นสัญลักษณ์ Pairing แล้วก็กดอีกที่จะขึ้น Car Audio Password Key 0000 นะคะ ต่อมาเรามาดูเห็นไหมคะ ตรงนี้ขึ้นแล้วค่ะ Audio กดค่ะ กดอนุญาต เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นแล้วว่าเชื่อมต่ออยู่ ต่อไปนะคะ เราไปลองฟังเพลงกัน นี่เปิด YouTube ก่อนเลย เราเปิดเพลงแล้วกันเนาะ ลองดูค่ะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธของเจ้า Swift GLX ตัวนี้กับ iPhone นะคะ ยังไงเพื่อนๆทุกคนลองทำตามกันดูได้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Suzukichachoengsao และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นึกถึงรถให้นึกถึงเราชุนลีกรุ๊ป